วันนี้นะครับก็จะไปที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับก็เดี๋ยว วันนี้จะ มาให้ดูเส้นทางที่ผมไปก่อนครับเป็นการ เรียกได้ว่าเหมือนกับเลือกเส้นทางผิดเลยนะครับแต่ว่าก็ สนุกไปอีกแบบหนึ่งถ้าใครจะมาเส้นทางนี้ก็ ต้องเผื่อเวลาเอาไว้ เยอะกว่าเดิมสักชั่วโมงหนึ่งนะครับผมแนะนำนะครับ ผมก็วิ่งมาตาม GPS นะครับ หมุดที่ผมปักในรูปนะครับจะเริ่มจากจุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับ ก็จะมาตามเส้นทาง 3091 นะครับไปจบวันที่ เส้น 6092 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับ ทำให้ทุกคนดูในเส้น ที่ผมวงกลมสีแดงเอาไว้นะครับเส้นนั้นจะเป็นเส้นที่สามารถไปได้นะครับแต่ว่าผมไปดูรูปที่เขามีรีวิวนะครับจะเป็นเหมือนค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ ก็จังหวะนั้นก็พอดีผมก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นทางแล้วมันรกมากเลยนึกว่าจะเข้าป่าครับก็เลยพอไปแล้วคราวนี้ GPS มันหายพอดีก็เลยไปถามชาวบ้านนะครับก็เลยชี้ทาง แล้วก็นั่นแหละครับไปตามเส้นทางที่ผม โชว์ในรูปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูเส้นทางนะครับคร่าวๆที่ผมไปนะครับ เส้นทางก็ พอพ้นจุดชมวิวเนินสวรรค์มาแล้วก็จะเป็น เรื่องว่าจะเข้าทางฝุ่นกันซะส่วนใหญ่นะครับระยะทางจากจุดเนินสวรรค์ไปน้ำตกนี่ประมาณ30 กิโลนะ เป็นถนนที่ดีแบบว่าไม่ใช่ทางฝุ่นอะจริงๆแค่3 กิโลนะครับ นอกนั้นก็คือเป็นฝุ่นจะตลอดเลย ครึ่งทางแรกนี่ก็จะเป็นฝุ่นแบบดินแดงเลยครับ แต่ว่าพอครึ่งทางหลังนี่ก็จะเป็นในเรื่องของเหมือนหินกรวดและจะไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่แต่ว่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะหลุมเยอะแล้วก็เป็นเหมือน ร่องเวลาฝนตกอะครับที่เป็นทางน้ำไหลนะครับ ก็จะหลุมเยอะนิดนึงก็ต้องขับระมัดระวังนะครับ พอช่วงใกล้จะถึงแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นเหมือนคอนกรีตนะครับสลับกับทางดินนะเพราะว่าเหมือนกับช่วงที่เป็นช่วงท้ายๆจะเป็นเนินเยอะนะครับเนินสูงเขาก็จะทำทางเหมือนคอนกรีตเอาไว้ให้สามารถ เหมือนยึดเกาะได้ดีขึ้นเวลาขึ้นลงช่วง ที่ว่าทางเปียกนะครับมันจะได้ไม่ลื่นนะครับ แต่พอเจอลาดยาง แล้วคราวนี้ก็จะสบายแล้วครับจะเป็นทางดียาวจนถึงอุทยานเลยนะครับ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับและเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวบริเวณตรงหน้าลานกลางเต็นท์ตรงชั้น 4 นะครับ อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ด้านล่างที่อยู่ บริเวณทางเข้าของอุทยานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไป ยังน้ำตกนะครับ จะเดินย้อนลงไปนะครับจากชั้น 4 ลงไปชั้น 321 นะครับ เดินจากบริเวณลานกางเต็นท์นะครับ ระหว่างทางเดินระหว่างชั้น 2 ไปชั้น 3 นะครับ จะมีจุดให้เล่นน้ำแล้วก็จุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะครับ สำหรับชั้น 5 6 7 นะครับ จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีเส้นทางที่สำหรับเดินชมอย่างเดียวนะครับ ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะ แต่ว่าถ้าเดินไปชั้น 7 สามารถเดินไปได้เลย ระยะทางนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลนิดๆนะครับ ใช้เวลาเดินกลับประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ระยะทางจากชั้น 5 ไปชั้น 6 นะครับ จะค่อนข้างไกลนิดนึง แต่ว่ามีจุดให้นั่งพัก แล้วก็จุดสำหรับเล่นน้ำนะครับ ถ้าใครไม่เดินไปที่ชั้น 6 นะครับ